คำถามต่อมา ในคลิปตรงหัวเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ เขาถามว่าหุ้นทวงหนี้เสียเช่น J จุดๆ ทุกวันนี้ Market Cap ใหญ่กว่าธนาคารที่เป็นคนขายหนี้เสียเอง แบบนี้มันสมเหตุสมผลหรือเปล่าครับ นี่มีคนกดไลค์คำถามนี้ห้าไลค์ด้วยนะ
เออ
แสดงว่าคนอยากรู้เหมือนกัน
<coughs> พี่ว่ามันไม่เกี่ยวกันนะ <coughs> สุดท้ายเนี่ย พี่ว่ามัน <coughs> คือคืออย่างนี้เบิร์ตถ้าจะพี่ยกยกตัวอย่างแล้วกันนะเบิร์ตพี่ไม่พูดถึงบริษัททวงหนี้ก็ได้ พี่พูดถึงโบรกเกอร์ก็ได้ <coughs> อันนี้ไม่พูดถึงธนาคารด้วยนะ จะบอกว่าพี่ว่าเป็นเรื่องปกติครับ ปกติ <coughs> คำถามคือโบรกเกอร์ขายประกันน่ะ กับบริษัทประกันน่ะ อันไหนใหญ่กว่ากัน โบรกเกอร์ใหญ่กว่านะ โบรกเกอร์ใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่าบริษัทประกันนะคำถามเพราะอะไรอ่ะพี่ถามนะเบิร์ต <coughs> ถามก่อนนะ ถามเอาแบบเอาแบบ basic นะ พี่ถามว่า
อืม
ระหว่างธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ในการจะขาดทุน กับบริษัทที่ไม่มีความเสี่ยงในการขาดทุนเลย
อืม
เบิร์ตจะให้ราคาเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่า
อ้าวทำไมอ่ะ แต่บริษัทเนี้ย ไอ้บริษัทที่เสี่ยงอ่ะ เป็นคนขายทรัพย์สินน่ะ มาให้บริษัทบริษัท B นะอันไหนอันไหน A อันไหน B วะ <coughs> A เนี่ย คือบริษัทที่ขายสินทรัพย์บางอย่างมาให้บริษัท B นะ แต่ A เนี่ยเสี่ยง
อืม
แต่ B เนี่ยไม่เสี่ยง
อืม อืม
คำถามจะซื้อบริษัทเนี่ยสองบริษัทเนี่ยเท่ากันไหม
ก็ต้องซื้อ ไม่เสี่ยง คือมันก็ต้องแย่งกันซื้อมากกว่าใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่เสี่ยงอะ มันก็ต้องแพงกว่า
ถูกต้อง
ถ้าเรารอซื้อถูกมาก
ถูกต้อง
เราก็ไม่ได้ซื้อสักที <chuckles>
ถูกต้อง คีย์คือนักลงทุนให้ราคากับความเสี่ยงเบิร์ต
ครับ อืม
ถ้าบริษัทไหนเนี่ยเสี่ยงต่ำราคาจะสูง เสี่ยงต่ำราคาจะสูงดังนั้นธนาคารเนี่ยคำถามคือ
อืม
ถ้าธนาคารนะหรือหรือบริษัทการเงินก็แล้วแต่นะครับ เกิดความเสี่ยงคืออะไรครับ บริษัทธนาคารหรือบริษัทการเงินนะครับ ความเสี่ยงคืออะไร
วิกฤตเศรษฐกิจ
ความเสี่ยงคือ เอ็น พี แอล ใช่ไหม <coughs> ถ้าเกิด
อาครับ
เอ็นพี แอล เนี่ยต้องตั้งสำรองหนี้เสีย แล้วจะไปหักลบกับกำไรถูกต้องไหมครับ
อืม
ดังนั้นธนาคารเนี่ยพี่บอกเลยให้นะครับ วันนี้ธนาคารบ้านเรานะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยมี เอ็น พี แอล ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้า เอ็น พี แอล ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขาดทุนแล้วนะ จากสี่
อื้อฮือ
เป็น ห้า แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยขาดทุนแล้วนะ
อืม
ขาดทุนแล้วนะ อ่า ระวังไว้นะ <coughs> มันเสี่ยงมาก ถูกต้องไหม
ครับ
เพิ่มอีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยกระจึงเดียวนะกระพริบตาบิ้งบิ้งก็ถึงแล้วนะเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะ
อืม
แต่คนซื้อหนี้ ประเด็นคืออะไรตอนซื้อหนี้เนี่ยหนี้มันเป็นหนี้เสียใช่ไหมสมมุติ
ครับ
เอ่อลูกค้าเนี่ยเป็นหนี้อยู่ร้อยบาท นะเป็นหนี้อยู่ร้อยบาทนะ
อืม
เป็นหนี้ร้อยบาทเนี่ยเป็นหนี้เสียละทวงไม่ได้มาเป็นปีๆแล้วเบิร์ต ทวงไม่ได้มาหลายปีแล้วทวงไม่ได้มาหลายปีแล้วคำถาม
อืม
หนี้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะขายได้เท่าไหร่ โทษนะมันเหมือนเป็นจังแล้วอะเป็นขยะแล้วอะถูกต้องไหม
อืม
เวลาคุณขายขยะเสร็จกล่องอะตอนซื้อคุณคุณซื้อกล่องเข้ามาเนี่ยซื้อหนังสือก็ได้อะคุณหนังสือมาซื้อหนังสือมาเล่มละร้อยสองร้อย
อืม
ตอนคุณขายชั่งน้ำหนักอะได้เล่มละกี่สตางค์
อืม
อ่านี่ออกไหม คอนเซปต์เดียวกัน หนี้เป็นหนี้เสียละ คุณซื้อหนี้มาไอ้คุณปล่อยได้หนี้มาร้อยหนึ่งเนี่ยคุณขายต่อได้แค่ห้าบาทเองนะ
อืม
ห้าบาททีนี้ไอ้คนซื้อหนี้ไปห้าบาทเนี่ย ความเสี่ยงมันมีแค่ไหนล่ะ ส่วนมากแล้วค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมด้วยนะอ่าประเด็นอยู่ตรงนี้ ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมเบิร์ตหนี้เนี่ยไอ้ก้อนนี้เขาเก็บกันได้สามสิบบาท
อืม
หนี้ก้อนนี้เก็บกันได้สามสิบบาทนะพอซื้อมาห้าบาทปุ๊บเนี่ยมันอะไรแปลว่าความเสี่ยงที่จะเจ๊งมันต่ำมากจริงไหม
อืม เพราะค่าเฉลี่ยเก็บได้สามสิบ
จริงไหมเออ
หกเท่าแหละ
เก็บได้สามสิบเออหลายเท่าอ่ะ ใช่ไหมครับ
อืม
เอางี้เก็บได้ไม่ถึงสามสิบก็ได้เก็บได้ยี่สิบก็ยังกำไรสี่เท่าเลย ถูกป่ะ
อืม
อืมนะครับเนี่ยดังนั้นประเด็นเนี่ยเป็นเรื่องความเสี่ยงอ่ามันไม่เกี่ยวกันใครขายหนี้ใครไม่เห็นเกี่ยวเลยมันเกี่ยวว่าใครเสี่ยงออกกันต่างหาก
อืม
หรือประกันก็เช่นกันนะประกันก็แบบเดียวกันบริษัทประกันเนี่ยนะครับประกันภัยแล้วกันนะครับ บริษัทประกันภัยเนี่ยความเสี่ยงคืออะไร
ความเสี่ยงคือ
ก็คือคนนะเคลม
โดนเคลมเยอะ
เออคนเคลมเยอะขาดทุนได้ใช่ไหม
อา ครับ
ลองนึกถึงตัวเราอะ เราซื้อประกันเนี่ยประกันรถอะปีนึงอะไม่เท่าไหร่ฮะสองสามหมื่นใช่ไหม เคลมทีเป็นแสน
อืม อืม
เคลมทีเป็นแสนสองแสนอย่างเงี้ยคำถามคือจะอยู่ไหวยังไงนะครับ ก็ดังนั้นธุรกิจประกันเนี่ย พี อี จะต่ำมากเพราะอะไรเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงคุณขาดทุนได้ตลอดเวลาดูโควิดสิเจ๊งไหม
อืม อืม
เจ๊งยับ เจ๊งยับเลยอ่าแต่บริษัทที่เป็นนายหน้ามีความเสี่ยงไหมตัวเองทำการตลาดขายไปเก็บค่าตงตรงกลางเก็บค่านายหน้า
อืม
คนไม่รับความเสี่ยงเลย ดังนั้นไม่เห็นแปลกเลยที่บริษัทนายหน้าตรงกลางหรือคนกลางอ่ะนะครับ จะมีมูลค่าหุ้นเนี่ยหรือมี พี อี ก็ได้นะสูงกว่าบริษัทที่เขาเนี่ยเป็นลูกค้าเขาอะไรเงี้ยหรือเป็น partner เขาไม่เห็นเกี่ยวเลยครับ
อืม
สุดท้ายนักทุนดูที่ความเสี่ยงครับ พี่ว่าไม่ใช่ตรรกะที่ถูกต้องว่าคนนี้ขายหนี้คนนี้คนนี้ต้องใหญ่กว่าไม่ใช่ตรรกะที่ถูกต้อง
อืม ๆ เห็นภาพสุด ๆ อา คำถามต่อมา